ค่ะ ขอสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ วันนี้นะคะ ส้มก็จะมาพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ สิบ ใบเหมือนเดิมค่ะ ให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะว่า สิบ ใบนี้มีไพ่อะไรบ้างค่ะ เริ่มจากใบที่หนึ่งนะคะ โอ้ ดวงนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศตอนนี้ถือว่าเป็นบวกเลยนะคะ แต่เรื่องความรักไม่เท่าไหร่นะ จะเปิดไปทีละใบนะคะ ดวงของคุณนะคะ ต่อให้เจอกับสิ่งที่แย่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีพระคุ้มครองนะคะ ดวงอสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะ ช่วงนี้ อิมเพอร์ ดวงบวกนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาตินะ จะดีมากเลยนะคะ อ่า ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะ ทำนายไพ่ทีละใบเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากไพ่ใบที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นไพ่ใบชาลอตนะคะ เป็นไพ่แห่งการต่อสู้ชีวิต คือปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตเราแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ อ่า เขาบอกว่าไพ่ตัวเนี้ย ถ้าเป็นแง่บวก ถ้าคุณทำงานอยู่บริษัทกับ ชาวต่างชาติ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ จะเป็นผลบวกมากเลยนะคะ อาชีพใดก็แล้วแต่ที่ติดต่อกับชาวต่างชาตินะ จะดีมากนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปเรียนต่างประเทศ คือแต่ว่า ทั่วไปก็คือบางทีจะได้เริ่มงานที่ใหม่นะคะ แต่ว่าก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ ชัยชนะนี้มาเนาะ มีเกณฑ์นะคะ จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ เรื่องงานก็ เรื่องงานก็ ก็คือจะต้องเจอกับศึกใหญ่นะคะ ขอให้คุณทำจิตใจให้เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวนะคะ ช่วงนี้ ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัว สถานการณ์ทั่วไป เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักตอนนี้เหมือน เหมือนคุณค่อนข้างที่จะไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ อาจจะมีการพลัดพรากหรือว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะจืดชืด คือถ้าบางครั้งอ่ะ ถ้ามันหมดรักแล้วแต่ก็ยังนึกถึงอยู่ คิดถึงอยู่หรือว่าอีกแง่นึงอาจจะไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ว่าก็คือไกลกัน แฟนต้องไปทำงานต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้อยู่เป็นครอบครัว ก็เลย เสียใจหรือมีอารมณ์เหงาและเดียวดายนะคะ หรือเป็นรักที่ตัดไม่ขาดหรือรักได้มาเพียงครึ่งนะคะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ตัวนี้ได้เป็นคิงถือดาบนะคะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ ออยู่ท่ามกลางกฎระเบียบ วินัยนะคะ แต่บางทีนะคะก็ พยายามอย่าคิดมากหรือระแวงจนเกินไป มันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าไม่มีความสุขนะคะ หรือว่าทิฐิเยอะเกินไปก็ไม่ดี ลดลดลงมาก็ดีเหมือนกันนะคะ ชีวิตเราจะได้มีความสุขเนาะ ค่ะในส่วนของใบที่สี่นะคะ จะเป็นพื้นฐาน ที่ส่งเสริมดวงนะคะ หรือว่าอดีต ถ้าอดีตนะคะ ที่ผ่านมาเกี่ยวกับความรักของคุณ เพราะว่ามันเป็นไพ่สี่ถ้วยเนาะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนไม่พึงพอใจอ่ะตอนเนี้ย นะคะ อาจจะอยู่ในในภาวะที่แบบต้องประนีประนอม ลดอะไรที่ลดลดได้ก็ควรลดไปนะคะ อาจจะ เบื่อ เบื่อคนไม่เบื่อแบบเบื่อคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆ หรือว่าเบื่อกับรักที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือว่ารัก รักเขามากกว่าที่เขารักเรา อืม ทำอะไรก็ไม่ค่อยดั่งได้ดั่งใจอ่ะ อยู่ในช่วงที่แบบหงุดหงิดนะคะ ถ้าเป็นอารมณ์หรือความรักอย่างนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของใบที่ห้านะคะ ของชาวราศีตุล ใบที่ห้าก็จะเป็น ฐานส่งเสริมหรือสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ Judgment ไพ่ของ เวรกรรม ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ อยู่ในช่วงภาวะที่นิ่ง ชีวิตราบ ราบเรียบเนาะ คือ อาจจะใช้บุญใช้กรรมเก่า ตอนนี้ก็คือให้พยายามนะคะ เร่งทำความดีนะคะ มันจะได้เขาเรียกว่าหนักจะได้เป็นเบานะคะ บางทีเนาะ กรรมดีกับกรรมเก่ามันก็ไม่สามารถชดเชยกันได้เนาะ ถ้ากรรม กรรมแบบว่ากรรมที่เราทำไม่ดีอ่ะ มันน้อยนะคะ แต่ว่ากรรมดีเยอะมันก็จะ สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาเยอะ หรือใครทำอะไรกับเรานะคะ ตอนนี้เขานั่นแหละกรรมจะตามทันเราแหละ หรือว่าเราทำไม่ดีกับใคร กรรมก็จะตามทันเรา นะคะ ช่วงนี้เนาะอาจจะนิ่งๆนะคะ ค่ะในส่วนของใบที่หกนะคะเอ่อตัวนี้นะคะจะเปรียบเหมือนไพ่เกี่ยวกับเป็นพระถังซัมจั๋งเลยนะคะ ช่วงนี้ต่อให้ดวงคุณนะคะแย่ มันแย่หรือแบบ อะไรต่างๆเนาะมันก็จะ มีพระคุ้มครองคุณอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าหยิบ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้ก็ให้พยายามสวดมนต์นะคะทำจิตใจให้สงบ เนาะมันมันก็จะขึ้นคู่กับไพ่เวรกรรมตัวนี้แหละ นะคะพพยายามเนาะหรือว่า ไปหาญาติผู้ใหญ่ไปหาครูบาอาจารย์ หรือว่าโทรหาท่านก็ได้ ท่านอาจจะให้คำปรึกษานะคะไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่พระนะคะ หรือว่าดวงของคุณนะคะ บางคนทำเกี่ยวกับราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมันจะลิงก์กันกับตัวแรกนะคะ ที่เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับราชการเป็นครูเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ ก็ ก็จะเป็นผลบวกนะ แต่ว่า ช่วงนี้นะคะ ถ้าถ้าแบบเจออะไรที่แย่เนาะมันก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนอยู่นะคะ ค่ะส่วนไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ เป็นตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยมันจะเป็นกงล้อแบบ เขาเรียกว่าเป็นกงล้อแห่งทรัพย์อะนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะซื้อขาย ถ้าจะขาย ขายที่ดินนะ ก็ก็ได้ แต่ว่าถ้าซื้อก็รอไปก่อน ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ถ้าทำเกี่ยวกับบ้านที่ดินอย่างเงี้ย ก็คือบวกนะคะ บางคน จะขายจะซื้ออย่างเงี้ย ก็ก็ยังคล่องนะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะได้รับมรดกนะ แต่ว่าไม่ได้มีโชคแบบทาง เสี่ยงหรืออะไรอย่างงี้นะคะ จะเป็น คนที่ค้าขายหรือว่าจะซื้อจะขายอะได้นะคะ ในส่วนของใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมจะเป็นไพ่เดทนะ ดวงของคุณนะ ถ้าสมมุติจะเจออุบัติเหตุนู่นนี่นั่น นะคะ ก็จะรอดอยู่นะ เพราะว่าจะมีพระคุ้มครอง แต่ดวงของคุณนะคะ ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับความตาย เช่น เป็นหมอพยาทำบางบางท่านก็ขายยา บะ อ่า เป็นร้านขายยานะคะ หรือว่า เขาเรียกว่า เป็นหมอพยาบาลอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนตายทำงานมูลนิธิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันก็จะเป็นผลบวก บางคนขายประกันอย่างเงี้ยก็เป็นผลบวกนะ เกี่ยวกับคนตาย แต่ว่า ดวงนะคะ ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น ก็ให้ระมัดระวังเนาะ พวกอุบัติเหตุต่างๆนะคะ อาจจะสูญเสียทรัพย์หรือว่าอุบัติเหตุได้เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็มัน มันก็จะแบบอย่างที่บอกไปอะ พยายามให้สวดมนต์นะคะ ทำกรรมดี เร่งทำความดีไว้นะคะ มันจะได้ชดเชยกันได้ เนาะ ไปที่เก้านะคะ ความคิดภายในใจเนาะ หยิบได้ไพ่เกี่ยวกับ เป็นไพ่จักรพรรดิเลยนะคะ ถ้าชายใดนะได้หยิบ หยิบได้ไพ่ใบนี้นะคะ ภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เนาะ ชาวราศีตุลนะคะ ผู้หญิงนะคะ ก็เขาเรียกว่า ผู้หญิงก็ มีดวงที่แบบว่าสามี เออ สามีเลี้ยงนะคะ หรือจะได้แฟนที่อายุเยอะกว่า หรือแต่ว่าดวงของชาวราศีตุลเดือนนี้นะคะ ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติเลยนะ มันจะ มันจะลิงก์หากันเลยนะคะ ไพ่สองใบเนี่ยนะ อืม ถ้าคุณทำอะไร ที่เกี่ยวกับต่างประเทศ จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือคนต่างชาติ ทำบริษัทต่างชาติ จะถูกโฉลกกับชาวต่างชาติมากเลยนะ ดวงนะคะของคุณ อืม เนี่ยมันมีเกณฑ์นะ บางคนอาจจะได้แบบเจอพบรักเป็นแฟนชาวต่างชาติ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อืม ค่ะ ในส่วนของใบที่สิบนะคะ เป็นบทสรุป มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เนี่ย ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทาง ถ้าคุณจะมีเกณฑ์เดินทางนะ ก็ได้นะคะ อืม เร็วๆนี้แหละ จะได้ไปอยู่จะได้เดินทาง แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะ ถ้าเป็น ถ้าติดต่อกับต่างชาติก็อาจจะเป็นในไทยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังโควิดอยู่ หรือว่าอาจจะเดินทางไปสมัครงานกับบริษัท ที่เป็นต่าง เจ้า เจ้านายเป็นต่างชาติอย่างเงี้ย หรือว่าทำเกี่ยวกับบริษัท อะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติ หรือว่ามีการโยกย้ายอย่างเงี้ย นะคะ มันก็มีเกณฑ์นะ สิ่งที่คุณคิดไว้หรือว่าที่คุณกำลัง อยากไปอ่ะ จะได้ไปนะคะ จะไม่ได้อยู่ที่เดิมเนาะ เกณฑ์ของคุณจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ อืม ถ้าอย่างเรื่องความรักก็ ก็อย่างที่บอกอ่ะ คือ ยังลังเลให้เป็นเกี่ยวกับความรักความคิดนะคะ ไม่ ไม่พึงประสงค์ แต่ไม่ ไม่พึงพอใจ นะคะ ก็จะสรุปเลยแล้วกันเนาะ ดวงของคุณนะคะ ถ้าเรื่องการงานเนาะ ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับบริษัทต่างชาติจะเป็นผลบวกนะคะ หรือว่าสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยไว้นะคะ เป็นนายจ้างอ่ะ ที่เป็นฝรั่งอ่ะ จะเป็นผลบวก หรือว่าถ้ามีแฟนนะ เป็นแบบเกณฑ์เป็นคนชาวต่างชาติเลยนะคะ ส่วนในเรื่องความ ความรักอีกแง่หนึ่งนะคะ ยัง ยังเหมือนคิดถึงสิ่งเก่าๆ และก็ไม่พึงพอใจหรือว่าถ้ามีแฟนบางคนนะ อาจจะอยู่เป็นแฟน แฟนเป็นคนต่างชาติแล้วอยู่ไกลกัน อืม ถ้าอย่างเงี้ยก็เป็นจะแง่บวกนะ แต่ว่าก็คือยังมีความคิดที่แบบ ก็พยายามรักตัวเองให้มากๆเลยแล้วกันนะคะ ส่วนการเงิน การเงินเดือนนี้ไม่ ไม่เด่นไม่ออก ไม่ มันนิ่งๆอะนะคะ การเงินเนาะ การเงินนิ่งๆ สุขภาพ สุขภาพก็นิ่งเหมือนกัน นะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ส่วนเรื่อง เคราะห์กรรมเนาะ ก็ให้แนะ แนะนำนะคะ สวดมนต์ ไหว้พระ แล้วก็อาจถ้ามีโอกาสไปไหว้ไปไหว้แบบอาจารย์ครูบาอาจารย์หรืออะไรต่างๆนะคะ ที่เราเคารพ แต่ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณจะแย่เนาะเพราะมีไพ่เดทแต่ก็จะมีพระคุ้มครอง คุณอยู่ นะคะ พระคุ้มครองคุณอยู่เนาะ มันก็จะมีแบบหรือว่ามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณนะคะ โอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตก็มีเนาะสิ่งที่คิดไว้นะคะอืมดวงตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกแง่หนึ่งเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์หรือต่างๆ ถ้าคิดจะซื้อจะขายตอนเนี้ยก็ได้มีโอกาสได้นะคะ ก็ ส้มวันนี้นะคะก็ขอจบคำทำนายนะคะของชาวราศีตุลเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ